เป็นเวทีที่ดีนะคะที่จะได้ให้ประชาชนเข้าใจในข้อมูลที่แท้จริง แล้วก็เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะ ซึ่งเป็นนายก Gen Y นะคะ ก็อยากให้ทุกคนก็เข้าใจว่าบางทีเรายังอาจจะยังไม่มีนายก Gen Y เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าใจซึ่งกันและกัน
คำพูดคำเดียวมันตีความได้หลายอย่างมากเลยค่ะ การสื่อสารแค่ประโยคเดียวเนี่ยมันมันมันขึ้นกับมุมมองของคนที่เราจะตีความหนึ่งอาจจะต้องการเหมือนกับขอนะคะแสดงความเป็นตัวตนว่าฉันคือคนรุ่นรุ่นใหม่ อันที่สองอาจจะขอความเห็นใจ ว่าเข้าใจหน่อยว่าว่าว่าฉันอาจจะต่างจากเธอ อันที่สามคือต้องการที่จะพูดว่าก็ก็ก็ฉันอยู่เจนเนี้ยเธอต้องเข้าใจฉัน ไม่ใช่ฉันต้องเข้าใจเธอ มันมันตีความได้หลายอย่างมากจากหนึ่งประโยคเพียงประโยคเดียว แต่ประโยคตรงนี้ต้องถามว่าในการพูดประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะ ถ้าจะสะท้อนกลับ ให้กับ ให้ให้ให้เห็นมุมมองเนี่ย ก็จะบอกว่า ก็ยังกลับไปคำเดิมนะ ที่พวกเราคุยกันตลอดอ่ะก็ยังกลับไปคำเดิมว่าสิ่งที่มันควรเห็นมากกว่าคือการมองข้าม คำว่า ฉันจะเป็นเจนอะไร แต่ ต้องกลายเป็นว่าก็ไม่ว่าเราจะเป็นเจเนอเรชันอะไร แต่เราจะทำให้ประเทศชาติตรงนี้มันดีขึ้น ผู้นำในยุคนี้ต้องเป็นผู้นำที่กล้าที่จะกล้า นะคะ กล้าที่จะกล้าเนี่ยอยากจะฝากประเด็นไว้ห้าประเด็นนะอันแรกคือผู้นำยุคนี้ หรือผู้นำที่จะเป็นผู้นำในในในศตวรรษนี้น่าจะเป็นผู้นำที่เรียกว่ากล้าคิดไปข้างหน้านะคะ เป็นผู้นำที่มี vision มีเป้าหมายที่ชัด กล้าที่จะคิดไปข้างหน้า กล้าที่จะทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ vision ต้องชัดค่ะ เป้าต้องชัด อย่างที่สองเลยไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียว แต่ต้องกล้าที่จะรับฟังด้วย รับฟังในที่นี้เนี่ยเรามองไปถึงว่ารับฟังความเห็นต่าง นะคะ รับฟังความคิดเห็นที่ต่าง ไม่ว่า generation ไหนค่ะ ถ้าเป็นผู้นำที่คิดไปข้างหน้า เป็นผู้นำที่กล้าฟังความเห็นต่าง ไม่ใช่ฟังเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากได้ยิน แต่ฟังในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากได้ยิน แต่อาจจะเป็นความเจ็บปวดค่ะ หรือว่าเป็นความต้องการของคน ถ้าเราพูดถึงผู้นำที่เป็นผู้นำประเทศด้วยเนี่ย เป็นความต้องการของประชาชน เป็นความต้องการนะคะ และอีกหลายๆเสียงเนี่ยกล้าที่จะฟังด้วย ตรงนี้มีความสำคัญมากของการเป็นผู้นำประเทศนะคะ อย่างที่สามเลยค่ะ คือกล้าที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ เป็นการต่อยอดก็ได้นะคะ วิธีการเดิมถ้าดีอยู่แล้วได้ค่ะ แต่เราก็สามารถทำให้มันแหลมคมยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เนาะ ถ้าเป็นวิธีการเดิมที่ดีอยู่แล้ว ถ้าวิธีการเดิมไม่ดีล่ะทำยังไงคะ กล้าเปลี่ยนไหม กล้าต่อยอดไหม กล้าคิดต่างไหมไปจากเดิม เพราะอะไร เพราะเป้าเป้าสุดท้ายเราบอกว่า ถ้าเรามีเป้าหมายชัด เรามี vision ชัด เรารู้ว่าเราทำเพื่อใคร บุคคลที่เราจะทำทำไปเพื่ออะไรนะคะ ตรงนี้มันจะทำให้เรากล้าที่อยากที่จะพัฒนาในวิธีการต่างๆขึ้นมาได้นะคะ อย่างที่สี่ค่ะ คือกล้าปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆ เพราะฉะนั้นกล้าปลดล็อกข้อจำกัดข้อจำกัดด้านอะไรในการทำงานค่ะบางทีมันจะเริ่มมีละติดอันนั้นไม่ได้ค่ะติดแบบนี้ไม่ได้ค่ะกฎตรงนั้นค่ะกฎตรงนี้ค่ะต้องถามแล้วว่ากฎมีเพื่ออะไรถ้ากฎตรงนั้นนะคะมีเพื่อ เขาใช้เพื่อทำให้มันเป็นข้อนะคะที่ทำให้ทุกคนปฏิบัติร่วมกันถ้าปฏิบัติตามกฎนี้แล้วจะดีนะ และถ้าปฏิบัติตามกฎนี้แล้วจะทำให้การทำงานดีขึ้นกฎตรงนี้มีประโยชน์แต่ถ้ากฎตรงนี้สิ่งที่เราจะทำเป็นสิ่งที่ดีแต่กฎที่ใช้มันอาจจะติดขัดอะไรบางประการอาจจะต้องมาคุยกันแล้วค่ะว่าคำว่ากฎติดนั่นติดนี้มันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างหรือข้อสะดุดเพื่อทำให้มันสะดุดล้มลงและทำไม่ให้ได้ไปถึงเป้าหรือเอากฎมาเป็นเพื่อข้อแก้ตัวอันนี้ไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นมันต้องกล้าที่จะปลดล็อกตัวเองนะคะและห้าค่ะ ถ้าเป็นผู้นำต้องกล้าที่จะรับผิดชอบค่ะก็คือกล้ายอมรับ คือกล้ายอมรับหมายถึงว่าต้องกล้าพอที่จะรับผิดและรับชอบในอะไรด้วยคะคำพูดคำมั่นสัญญาของตัวเองค่ะอันนี้ที่เราจะเรียกว่าเป็นผู้นำยุคใหม่นะคะผู้นำสมัยใหม่มันไม่ได้ขึ้นกับเจนมันไม่ได้บอกว่าคนสมัยใหม่แล้วนะคะจะเป็นคนที่เก่งกว่าทุกๆเจนมีความเก่งที่แตกต่างกันในเจนแต่ละเจนก็สร้างที่แตกต่างกันถ้าเป็นเจนของ generation baby boom สิ่งที่เราจะนึกถึงปุ๊บขึ้นมาง่ายๆเลย Gen baby boom คืออะไรนะคะถ้าคน Gen baby boom เราอาจจะพูดว่าคน Gen baby boom เองเป็นคนที่มีความอดทนสูง เป็นคนที่มีในเรื่องของความ ซื่อสัตย์เนาะ สูงนะคะแล้วก็คำไหนคำนั้นทำไมเขาต้องมาแบบนั้น Generation X นะคะก็อาจจะเป็น Generation ที่มีโอกาสเปิดหู เปิดตาได้มากขึ้นกว่าคนใน Gen Baby Boom นะคะเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยเครื่องบงเครื่องบินอ่ะเริ่มบินกันได้มากขึ้นการสื่อสารนะระบบดาวเทียมเริ่มมานะสมัยก่อนยังเป็นระบบโอ้โหกว่าข่าวต่างประเทศจะส่งมาถูกไหมคะด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันมาถึง Gen Y Gen Y มาอยู่กับเอ่อ Gen ของเติบโตมากับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นใน Gen ตรงนี้แล้วก็ในลักษณะของการเรียนการสอนก็จะเติบโตมากับการเรียนที่เรียกว่าเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นเด็กเป็นศูนย์กลางมีในด้านของการการที่จะกล้าคิดกล้าที่จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นถ้าเทียบกับคน Gen X ซึ่งอาจจะต้องแบบฟังผู้ใหญ่นะเงียบๆไว้ก่อนอย่างเงี้ยรอก่อนดีกว่าเอ๊ะจะใช้เวลาในการคิดเยอะแต่ Gen Y กล้าโต้ตอบกล้าคิดคนใน Generation เดียวกันจะเป็นเหมือนกันทุกคนใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ Generation จะบอกได้ไหมว่ามันหมายถึงความมีผู้ผู้นำถ้าเป็น Gen Y จะมีภาวะผู้นำที่มากกว่า Gen X หรือ Gen Baby Boom คำตอบก็คือไม่ใช่อีกเช่นเดียวกันทุกๆ Generation สามารถที่จะเป็นผู้นำได้หมดเลยค่ะ นะคะ มันมันมันขึ้นกับว่าตัวของภาวะผู้นำของคนคนนั้นต่างหากเขาพร้อมหรือเปล่าเขามีภาวะผู้นำหรือเปล่าเขาแสดงให้เห็นหรือเปล่าว่าภาวะผู้นำในตัวตนเนี่ยมันสามารถที่จะปรากฏฉายฉายให้ใครอ่ะไม่ใช่ฉันเชื่อว่าฉันมีภาวะผู้นำนะมันต้องทำให้คนอื่นรู้สึกได้ด้วยอ่ะ